สวัสดีค่ะ เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับรายการเปิดไพ่ทำนายดวงค่ะกับดิฉันอาจารย์ณิชานันท์ ฉัตรภิรมย์พร
ครับผมกับผมอาจารย์อมศรีคเนศนะฮะ
ค่ะอาจารย์โอ
ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์
สงกรานต์ในช่วงของเดือนสงกรานต์
ครับเป็นช่วง
เร็วเหมือนโกหกนะอาจารย์โอม
ปีใหม่ไทย
1 ปีแล้วเมื่อตะกี้เพิ่งจะผ่านปีใหม่จีน
ใช่ครับ
นะมาช่วงของเดือนเมษายนก็เข้าสู่ปีใหม่ไทย
ใช่ครับผม
แป๊บเดียวนะอาจารย์โอมจะครึ่งปีแล้วนะ
ใช่
ถ้าใคร
นะฮะ
ยังไม่ทำอะไรช่วงนี้ก็ให้รีบๆทำนะคะอาจารย์โอมเพราะเวลาไม่รอใครเลยจริงๆนะ
ครับผมตามหลักโหราศาสตร์เนี่ยในช่วงของสงกรานต์นี่คือการเปลี่ยนชะตาของดวงดาว
ใช่ค่ะ
นะฮะเข้าสู่ในช่วงของพ้นราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษ
ใช่ค่ะ
ในช่วงของปีใหม่ไทยนะฮะตามหลักของจุลศักราชนะฮะประมาณนี้นะครับหลังจากที่พ้นของตรุษจีนคือปีใหม่จีน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเพราะนั่นคือนางสงกรานต์ก็ต้องมีนางสงกรานต์
นางสงกรานต์เกิดขึ้นนะอาจารย์โอม
ใช่ นะครับ
เพราะนั้นในช่วงของต้นรายการนะคะอาจารย์โอมวันนี้เราจะขอพูดถึง นางในวรรณคดีที่มีความสำคัญในเรื่องของเทศกาลสงกรานต์เขาเรียกว่านางสงกรานต์นั่นเองเพราะนั้นประจำปี 2565 นะคะอาจารย์โอมปีนี้นางสงกรานต์ชื่ออะไรคะอาจารย์โอม
อืม นางสงกรานต์ชื่อนางกิรินีเทวี
กิรินีเทวีชื่อเพราะมากลักษณะเป็นแบบไหนคะอาจารย์โอม
นะฮะเป็น นางสงกรานต์ประจำวันพฤหัส
อ๋อ
เพราะว่าวันพฤหัสเป็นวันที่ 14ตรงวันสงกรานต์นะครับลักษณะของนางกิรินีเทวีก็คือนั่งบนหลังช้าง
ใช่ไหมคะ นั่งบนหลังช้าง
ใช่มาเป็นช้างเป็นยานพาหนะ
ใช่ไหม
ถ้าพูดง่ายคือ มีช้างเป็นแบบเขาเรียกว่าช้างเป็นรถคู่ใจเลย
เป็นยวดยานพาหนะคู่ใจของพระนางเลยแล้วมือขวาท่านถืออะไรคะอาจารย์โอม
นะฮะ ใช่ มือขวานี่ถือขอช้าง
ขอช้างนะ
นะฮะคอยควบคุมนะฮะ
คอยควบคุม
ส่วนมือซ้ายถือปืน
เพราะนั้นน่าจะมีความหมายที่สำคัญนะอาจารย์โอมเกี่ยวกับ
ครับผม
เขาเรียกว่าศาสตราวุธที่ท่านได้ถือไว้
ถูกต้องเลย
เพราะนั้นถ้าเป็นภาพรวมของภาพที่สื่อออกมาเนี่ยของนางสงกรานต์ปีนี้น่าจะมีความหมายคร่าวๆว่ายังไงบ้างคะอาจารย์โอม
ช้างนะครับช้างคือความยิ่งใหญ่
ใช่ไหม
ปีนี้คนก็จะมีเกณฑ์ที่จะหาอะไรที่มันเกี่ยวกับความยิ่งใหญ่ อาจจะเป็นเกี่ยวกับพวกบ้านตึกรถที่ดินถ้ารถนี่ก็ประเภทต้องรถคันใหญ่ๆรถแบบแพงๆคันยุโรป
หรู
หรือถ้าเป็นบ้านก็เป็นบ้านเป็นตึกเป็น
ๆหลังใหญ่มีพื้นที่
บ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์อะไรเงี้ย่นะฮะจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับการซื้อขาย
ใช ความคึกคักเริ่มเกิดขึ้นไหมอาจารย์โอม
ของชิ้นใหญ่
ความคึกคักเริ่มเกิดขึ้นไหมเศรษฐกิจต่างๆ
งาน ใช่งานใหญ่ งานมีงานใหญ่เกิดขึ้นมีงานใหญ่งานอีเวนต์ใหญ่ๆนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ
การเปลี่ยนแปลงก็น่าจะครั้งยิ่งใหญ่เหมือนกันนะอาจารย์โอมนะ
อะไรใหญ่ๆโตๆประมาณนี้นะฮะ
ทีนี้มือขวาที่ถือ
ขอช้าง
ขอช้างนี่เราจะพูดถึงอะไรดีคะอาจารย์โอม
ขอช้างก็คือคนก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวกับเรื่องการควบคุมอำนาจ นะฮะไม่ว่าจะเป็น
ปีนี้น่าจะพูดถึงอำนาจกันใช่ไหม
บ้าอำนาจก็มี
อ๋อ
หรือไม่ก็ประเภทหลงในอำนาจก็มี
อ่า อ่าฮะ
หรือไม่ก็แสวงหาอำนาจก็มี
ใช่ไหมคะอืม
นะฮะหรือมีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวกับเรื่องคนที่มีความเป็นผู้มีอำนาจเนี่ยควรจะต้องควบคุมและก็บริหารการจัดการที่ดีด้วยเช่นกัน
อ่าอืม
ประมาณนี้นะฮะ
ทีนี้ปืนล่ะคะมือซ้ายที่ถือปืนอาจารย์โอม
ปืนก็แน่นอนก็ต้องมีเกณฑ์เกี่ยวกับการลบลาฆ่าฟันกัน
เอาละสิสงครามแน่นอนเลยนะอืม
นะฮะ ใช่ ครับมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเกิดสงครามมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องอาวุธปืน
อ่าการต่อสู้การช่วงชิง
อะไรเงี้ยนะฮะ
นะคะการได้มาซึ่งต้องใช้ในเรื่องของอาวุธต่างๆในการเข็นฆ่าฆ่าฟันเพราะฉะนั้นปีนี้ในเรื่องของจิตใจของมนุษย์ของคนเราเนี่ยก็น่าจะมีความกล้าความฮึกเหิม
อืม
ความอะไรที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไปนะอาจารย์โอมซึ่งปืนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการเข็นฆ่าเนาะเพราะฉะนั้นจะอะไรเกิดขึ้นก็ตามแต่ในเรื่องของอารมณ์ต่างๆเนี่ยปีนี้ทุกคนต้องพยายามควบคุมนิดนึงนะอาจารย์โอม
ครับผม
โมโหหรือโกรธเกรี้ยวมากๆเนี่ยมันอาจจะคิดตัดสินใจทำในทางที่ไม่ถูกต้องหรือความรุนแรงเกิดขึ้นอาจจะเกิดขึ้นแล้วกันนะ
อะไรประมาณนี้
มีเรื่องความรุนแรงเกิดขึ้นอ่ะอันนี้ก็คือเป็นสื่อความหมายในเรื่องของนางสงกรานต์สำหรับปีนี้นะคะวันหยุดเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ก็คือตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนนะคะ 13 14 15 ก็เป็นช่วงวันหยุดก็ อยากจะให้ทุกท่านนะคะยังรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทยโดยการ เขาเรียกว่าทำบุญตักบาตรถูกไหมคะอาจารย์โอมแล้วก็มีการรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็มีการสรงน้ำพระซึ่งเป็นประเพณีที่สำคัญในส่วนของกิจกรรมต่างๆทางภาครัฐเราคอยฟังดูอีกทีว่าจะประกาศให้มีการละเล่นน้ำหรือมีการทำกิจกรรมอย่างอื่นได้มากแค่ไหนอย่างไรอันนี้ก็ต้องคอยติดตามในส่วนของทางภาครัฐที่ต้องคอยประกาศอีกครั้งหนึ่งนะคะอาจารย์โอมเนาะ
ครับช่วงสงกรานต์ก็เป็นช่วงที่เป็นการขอขมา
ใช
นะฮะข่อขมาเกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่
ใช่ค่ะ
ขอขมาผู้หลักผู้ใหญ่
ใช่ค่ะ
นะฮะในเรื่องเกี่ยวกับการล่วงเกินไป
ใช่ค่ะ
นะฮะเพราะนั่นคือเป็นสิ่งดีๆในเรื่องเกี่ยวกับด้านการสงกรานต์เลยทีเดียวครับผม
ใช่ค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในช่วงของเทศกาลปีใหม่ไทยนี้สิ่งที่ไม่ดีก็ขอให้ผ่านพ้นไปสิ่งใหม่ๆที่ดีๆก็ขอให้เข้ามาสู่ชีวิตแล้วกันนะคะอาจารย์โอมวันนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาในส่วนของการพยากรณ์ศึก12ราศีของเรานะคะประจำเดือนเมษายนนะคะราศีแรกที่เราจะพูดถึงก็คือชาวราศีมังกรเดี๋ยววันนี้จะให้อาจารย์โอมเป็นผู้พยากรณ์ค่ะ
ครับผม ราศีมังกรนะฮะราศีมังกรได้9เหรียญนะฮะเพราะนั่นคือดวงดาวราศีมังกรในช่วงของหลังจากสงกรานต์หรือไม่ก็ในช่วงเดือนเมษาเนี่ยจะมีโชคดีในเรื่องเกี่ยวกับด้านของมีค่า
เป็นไงบ้างคะอาจารย์โอม อืม ค่ะ อ๋อยินดีด้วย
ของมีราคาหรือไม่ก็มีโชคดีในเรื่องเกี่ยวกับด้านการเงินเกิดขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะดวงชะตาที่ผ่านมาเนี่ยติดติดขัดขัดหรือไม่ก็การเงินเนี่ยค่อนข้างจะหมุนไม่ค่อยทันเท่าไหร่
อืม
แต่จากนี้ไปดวงการเงินของราศีมังกรในช่วงเดือนเมษาเนี่ยจะดีขึ้น
อ๋อยินดี
หรืออาจจะได้ของถูกใจของมีค่ามีราคาก็ได้นะฮะตรงนี้ถ้าเป็นในเรื่องงานเนี่ยก็มีโอกาสที่จะซื้อง่ายขายคล่อง
ค่ะ อืม
นะฮะหรือถ้าเป็นในตำแหน่งการงานก็มีโอกาสที่จะก้าวหน้าหรือรุ่งเรือง
อ่า
นะฮะเหมาะแก่การโยกย้ายขยับขยายทำอะไรเพิ่มเติม
โอ้ดีมาก
ถ้าเป็นในเรื่องเงินทองก็ ถ้าจะซื้อหาของชิ้นใหญ่หรือวางแผนซื้อของมีค่าหรือได้ของถูกใจก็ใช่ก็ได้เหมือนกันนะฮะถ้าเป็นเรื่องความรักก็มีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวกับเงินทองผลประโยชน์
ค่ะ ค่ะ เออ อืม
มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนรักแบบอุปถัมภ์ค้ำชู
สายเปย์นะ
หรือตัวเราเองก็ได้เปย์คนรักก็ได้
อืม อาเอื้อกัน
หรือคนรักมาเปย์ก็ได้อะไรเงี้ยนะฮะได้ซื้อของมีค่าของสวยงามให้กันและกันนะฮะหรืออีกมุมหนึ่งก็คือดวงราศีมังกรในช่วงของเดือนนี้คุณจะมีเกณฑ์รักสวยรักงาม
ใช่ค่ะ อื ม ค่ะ
มีเกณฑ์แต่งตัวมีเกณฑ์ได้ซื้อของมีราคาเสื้อผ้าหน้าผมเครื่องสำอางนะฮะตรงนี้นะ
ค่ะ
จัดเต็มเกี่ยวกับความสวยความงามคุณผู้ชายก็เหมือนกันคุณผู้ชายก็จะรักสวยรักงามเหมือนกันเพราะคุณผู้ชายตกตำแหน่งไพ่ในเรื่องเกี่ยวกับด้านความสวยความงามเข้ามา
อืม อา ค่ะอื
ประมาณนี้นะฮะเพราะนั่นคือในช่วงเดือนราศีเดือนเมษาเนี่ยชาวราศีมังกรจะมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องเงินและก็รักสวยรักงามประมาณนี้นะฮะ
ม อายินดีด้วยมีความสุขกันไปนะคะอะต่อไปเป็นชาวราศีกุมนะอาจารย์โอมนะชาวราศีกุมก็ทุกอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะราบรื่นดีเพราะนั้นเดือนนี้นะคะสำหรับชาวราศีกุมทุกอย่างของคุณเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการพัฒนาต่อยอดไปอย่างต่อเนื่องปีนี้น่าจะมีการวางแผนในเรื่องของการขยับขยายการเพิ่มเติมกับสิ่งใหม่ๆแล้วกันว่าที่สำคัญนะคะ เดือนนี้ชาวราศีกุมเขาจะเน้นในเรื่องของการวางแผนในเรื่องของแผนงานผลประโยชน์ต่างๆแล้วที่สำคัญคือการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือการจัดระบบระเบียบในเรื่องของวิธีการทำงานได้อย่างดีเยี่ยมสำหรับเดือนนี้นะคะและที่สำคัญความโดดเด่นในเรื่องของงานเนี่ยเดือนนี้ชาวราศีกุมจะเน้นงานที่เกี่ยวพันกับงาน service งานบริการงานที่ต้องออกพบปะพูดง่ายว่าเดือนนี้ชาวราศีกุมอยู่นิ่งไม่ได้เป็นงานที่ต้องออกพื้นที่พยายามออกเป็นแนวขาลุยการออกพบปะการออกไปเจรจาหรือการไปต่อรองจะเป็นผลในทิศทางที่ดีนะคะถ้าเป็นในเรื่องของการเงินเดือนนี้อาจจะมีเกี่ยวเขาเรียกว่าผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของ สายงานที่เกี่ยวพันกับงานดูแลงาน service จะค่อนข้างจะดีแล้วที่สำคัญเนี่ยเดือนนี้พาหนะจะให้โชคให้คุณหมายถึงชาวราศีกุมอาจจะมีในเรื่องของข่าวดีหรือโชคลาภเกี่ยวกับยวดยานพาหนะต่างๆหรือบางคนอาจจะมีข่าวในเรื่องของการอยากได้ลดการ turn ลดการปรับปรุงซ่อมแซมหรือการใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับยวดยานพาหนะบางอย่างเกิดขึ้นซึ่งเป็นการใช้จ่ายในทางเชิงบวกไม่ใช่ทางเชิงลบนะคะถ้าเป็นในเรื่องของความรักคือการค่อยๆเป็นค่อยๆไปการค่อยๆพัฒนานะคะคนที่มีความรักอยู่แล้วเนี่ยก็จะวางแผนในเรื่องของอนาคตค่อยๆวางแผนการจัดการระบบระเบียบที่ถูกต้องถ้าคนที่มีคู่ครองนะคะหรือคนที่กำลังวางแผนในเรื่องของครอบครัวในอนาคตเนี่ยก็จะวางแผนเรื่องของการมีบุตรด้วยกันแต่ถ้าคนโสดเลยนะคะเดือนนี้ก็อาจจะมีโอกาสได้เจอคนที่อยู่เกี่ยวพันกับเรื่องของสายงานหรือคนที่มาดิวเกี่ยวกับสายงานต่างๆมีโอกาสได้พบรักในเรื่องของความรักเกิดขึ้นนะคะสำหรับชาวราศีกุมค่ะ
โอเค
โอเค
คราวนี้มาถึงราศีมีนนะฮะ
ค่ะ
ราศีมีนได้โอ้โหพัฒนานี่เพราะนั่นคือราศีมีนในช่วงของเดือนนี้นะฮะเป็นเดือนที่คุณจะมีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวกับเรื่องความพัฒนา
อืม ค่ะ
พัฒนาคือหมายถึงว่าคุณจะเก่งขึ้น
ค่ะ
คุณจะสวยหล่อขึ้น
อ่า
คุณจะมีความสามารถขึ้น คุณจะกระฉับกระเฉงขึ้น
ค่ะ
หรือถ้าเป็นในสายงานคุณก็จะมีเกณฑ์พัฒนาตัวเองมากขึ้น
อ่า
ถ้าเป็นในเรื่องเกี่ยวกับด้านการงานก็คือพัฒนาให้เก่ง อาจจะเป็นการสอบการเรียนการเรียนรู้การอบรม
ค่ะ ค่ะ
คือพัฒนาก้าวหน้าขึ้นอะไรประมาณนี้ก็ได้
ค่ะ
ถ้าเป็นในเรื่องเงินทองก็มีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวกับของเพิ่มเติม กว่าจะได้ซื้อของที่ถูกใจ
ค่ะ อ่า
หรือไม่ก็วางแผนในเรื่องเกี่ยวกับด้านการเงินในเรื่องหารายได้มากกว่าหนึ่งทาง
อ่า
ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าเป็นเรื่องความรักก็มีเกณฑ์พัฒนา
ค่ะ
พัฒนาก็คือหมายถึงว่าหลังจากที่เคยคบกันก็วางแผนเรื่องแต่งงาน
ค่ะ
หรือจากที่เคยวางแผนในเรื่องเกี่ยวกับด้านครอบครัวก็วางแผนเรื่องการมีบุตรมีลูกนะฮะตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน
อ่า
หรืออีกมุมหนึ่งก็คือราศีมีนช่วงนี้รักไม่ยุ่งมุ่งแต่งงานก็ได้เพราะนั่นคือภาพรวมของราศีมีนก็คือดวงชะตาช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะเข้าไปเกี่ยวพันกับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความขยันขันแข็ง
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ความตั้งใจมุ่งมั่น
อ่า
วางแผนอนาคต
ค่ะ
นี่คือราศีมีนครับผมคร
โอเคัค่ะไว้ช่วงหน้านะคะพบกันอีก3ราศีค่ะ
บ ครับผม โอเคครับผมคราวนี้ก็มาถึงในช่วงของราศีเมษ
ใช่ค่ะ
เดือนเกิดพอดีราศีเมษเดือนนี้นะฮะ
เข้าสู่ช่วงเดือนเกิดของชาวราศีเมษเนาะก็
มาดูซิเป็นไงบ้างนะครับ
มาดูซิว่าเป็นไงบ้างนะคะชาวราศีเมษโอ้ช่วงนี้นะคะ การที่จะเข้าเดือนเกิดของชาวราศีเมษเนี่ยรู้สึกว่า อารมณ์ความรู้สึกต่างๆมันดูเหมือนจะวุ่นวายนิดนึงนะคะอาจารย์โอมเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษนะคะในช่วงของเดือนเมษายนเนี้ยช่วงนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของมรสุมความเครียดความตึงเครียดความวิตกกังวลต่างๆที่เริ่มจะเข้ามานะคะ ถ้ามองอีกมุมดีนะคะมองอีกมุมดีมุมนึงก็หมายถึงเป็นจุดเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณเหมือนได้มีโอกาสได้เรียนรู้กับปัญหาที่เกิดขึ้นเพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้ตนเองในภายภาคหน้าแต่ว่าเดือนนี้ยังไงก็ตามแต่นะคะให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์หรือการคบคนเดือนนี้ชาวราศีเมษระมัดระวังการ เขาเรียกว่าเหมือนเป็นการไปปฏิสัมพันธ์กับกลุ่มคนที่ไม่ค่อยจะหวังผลในทางที่ดีนะคะบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องการคบมิตรคบเพื่อนคนเจอคนไม่จริงใจเจอคนที่รู้สึกจะมีโอกาสที่จะทำให้คุณเหมือนโดนทิ่มแทงหรือทรยศหักหลังในบางเรื่องบางเหตุการณ์เกิดขึ้นถ้าเป็นในเรื่องของสายงานนะคะเดือนนี้ชาวราศีเมษจะต้องเน้นงานที่ต้องลงแรงมากกว่ามันสมองนิดนึงก็แปลว่าเดือนนี้ชาวราศีเมษจะต้องทำงานที่ต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจนะคะและที่สำคัญอาจจะมีปัญหาเก่าๆหรือมีปัญหาเกิดขึ้นทำให้คุณต้องคอยแก้ไขอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการทำงานที่ต้องเน้นความละเอียดรอบคอบเดือนนี้สำหรับชาวราศีเมษต้องพยายามดูรายละเอียดในเรื่องของเนื้องานให้ดีระมัดระวังข้อผิดพลาดที่คุณอาจจะต้องโดนตำหนิหรือโดนผู้หลักผู้ใหญ่เขาเรียกว่าเหมือนคอมเพลนอะไรบางอย่างเกิดขึ้นทำให้ชาวราศีเมษรู้สึกเหนื่อยท้อสำหรับเดือนนี้แต่ยังไงก็ต้องให้กำลังใจชาวราศีเมษนะคะเพราะเท่าที่ดูเขาอาจจะเจอมรสุมในเรื่องของการงานแต่ว่าข้อที่ดีคือเขาก็มีความตั้งใจแล้วก็ยังมีความอดทนต่อสู้ต่อไปนะถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนะคะเดือนนี้ชาวราศี
เมษ
เมษนะคะค่อนข้างจะต้องเขาเรียกว่าเจอความ วุ่นวายในเรื่องของการเงินเหมือนกันแปลว่าเดือนนี้ค่อนข้างจะควบคุมสถานการณ์ในเรื่องของรายรับค่าใช้จ่ายต่างๆค่อนข้างจะยากนิดนึงบางครั้งความสมดุลหรือความ balance ระหว่างรายรับรายจ่ายไม่ค่อยจะลงตัวเดือนนี้ระมัดระวังการเป็นหนี้เป็นสินพยายามใช้เงินอย่างระมัดระวังพยายามระมัดระวังในเรื่องของการไปกู้หนี้ยืมสินบางอย่างเพิ่มเติมถ้าเราสามารถควบคุมระดับของหนี้สินได้ก็จะไม่หนักไปกว่านี้นะคะหรือมองอีกมุมนึงเนี่ยชาวราศีเมษเดือนนี้ต้องระมัดระวังเรื่องการคบคนบางคนมาต่อหน้าดีอย่างลับหลังอย่างบางคนมาขอหยิบยืมท้ายที่สุดคุณอาจจะกลายเป็นหนี้ศูนย์เกิดขึ้นอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกัน
อืม อืม
นะคะหรือมองอีกมุมนึงเนี่ยการเงินคุณอาจจะมีเหตุต้องได้ใช้จ่ายแบบกระทันหันเช่น
อืม
การรักษาพยาบาลหรือการซ่อมแซม เขาเรียกว่าเกิดจากการเพพังเสียหายแบบกระทันหันเกิดขึ้นถ้าเป็นในเรื่องของความรักระมัดระวังการคิดไม่ซื่อนะคะก็คือถ้าคนที่มีความรักอยู่แล้วเนี่ยให้ระมัดระวังเรื่องของ เขาเรียกว่าการคบค้าสมาคมหรือคนที่เป็นคนโสดอยู่แล้วเนี่ยระมัดระวัง คนที่เข้ามานะคะอาจจะบอกว่าคุณโสดแต่จริงๆเขาอาจจะมีครอบครัวหรือมีพันธะเข้ามาเกี่ยวโยงทำให้ตัวของคุณเนี่ยอาจจะค่อนข้างจะผิดหวังในเรื่องของความรักแต่คนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยอันนี้จะต้องพยายามสร้างความเชื่อมั่นหรือสร้างความเชื่อใจให้กันให้ได้มากที่สุดนะคะพยายามอย่าออกนอกกรอบหรืออย่าออกนอกลู่นอกทางเพราะฉะนั้นมันจะเกิดปัญหาเรื่องชีวิตคู่ได้นะคะสำหรับชาวราศีเมษค่ะ
ครับผมครับคราวนี้ก็มาถึงราศีพฤษภนะฮะ
ค่ะ
ราศีพฤษภได้ไพ่หมดทุกข์หมดโศกโอ
ยินดี้ด้วยนะคะ
เพราะนั่นคือชาวราศีพฤษภนะฮะจากที่ผ่านมานี่เขาเรียกว่าดวงชะตานี่ล้มลุกคลุกคลานกันมาเลยทีเดียวนะฮะหรือไม่ก็เครียดคิดมากกังวลมีเรื่องร้อนใจนะพอเข้าเดือนเมษาหลังสงกรานต์แล้วเนี่ยดวงชะตาชาวราศีพฤษภก็จะเป็นหมดเคราะห์หมดเคราะห์ที่นี้คือสุขภาพก็จะดีขึ้น
ค่ะ อืม อ่า ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับด้านการงานก็ดีขึ้นการเงินดีขึ้นความรักดีขึ้นอะไรเงี้ยนะฮะถ้าเป็นในเรื่องงานก็มีเกณฑ์ที่จะมีโชคดีในเรื่องเกี่ยวกับด้านการขยับขยายการเริ่มต้นที่ดีการลงทุนนี่ก็ได้เหมือนกันนะฮะถ้าเป็นเรื่องเงินทองก็มีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวกับเงินก้อนจะเป็นเงินกู้เงินยืมอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายของชิ้นใหญ่ได้หมดเลยนะฮะหรืออาจจะมีโชคลาภเบาๆก็ได้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะฮะถ้าเป็นเรื่องความรักก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์ทรัพย์เงินทองมรดกสมบัตินะฮะคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะมีโชคกับมรดกมีโชคเกี่ยวกับที่ดินคนในครอบครัวนะฮะซื้อหาของชิ้นใหญ่ร่วมกันมีโชคร่วมกันก็ได้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อะไรประมาณนี้นะฮะช่วงนี้ดวงชะตาชาวราศีพฤษภถ้ามีโอกาสเนี่ยไปเสริมดวงทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับที่ดินหรือดินขนทรายเข้าวัดนี่ก็จะดี
อ๋อ ใช่ๆนะเพราะว่าเป็นช่วงสงกรานต์นะอาจารย์โอมนะ
จะนะฮะตรงนี้ ใช่จะนำโชคดีมาให้นะครับตรงนี้ครับผมครับราศีพฤษภครับ
อื ม ถือว่าเป็นราศีที่ค่อนข้างจะมาแรงอยู่นะอาจารย์โอมนะอีกหนึ่งราศีนะคะก็คือชาวราศีเมถุน
ครับผม ครับ
นะคะช่วงของเดือนเมษายนเขาจะพบเจอกับอะไร ข่าวดีเหมือนกันนะเพราะนั้นเดือนนี้นะคะชาวราศีเมถุนเขาจะได้รับข่าวดีจากแดนไกลหรือจะได้รับเขาเรียกว่าเหมือนได้สิ่งของที่ถูกใจนะคะของต้องใจ เดือนนี้คุณจะมีกิจกรรมที่น่ารักน่ารักทำแล้วคุณรู้สึกมีความสุขและที่สำคัญเนี่ยคุณจะรู้สึกเขาเรียกว่าเหมือนหัวใจฟูหัวใจพองโตนะเดือนนี้ชาวราศีเมถุนเขาจะมีเขาเรียกว่าเขาจะได้ทำอะไรที่เขามีความสุขอาจจะมีเขาเรียกว่าเลี้ยงสัตว์เล็กตัวเล็กๆตัวน้อยๆหรือเลี้ยงต้นไม้เขาจะมีความรู้สึกแบบมีความรักความเอ็นดูกับสิ่งกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆของเขาเขาพูด
อืม อืมกระจุกกระจิกกระจุมกระจิ้ม <laughs> ประมาณนี้อืม
ใช่กระจุ๋มกระจิ๋ม ประมาณว่าเดือนนี้เขาจะหันมามองความสำคัญกับสิ่งใกล้ตัวมากขึ้นนะ
อืม
สำหรับชาวราศีเมถุนซึ่งแต่ก่อนหน้านี้อาจจะมองความสำคัญจาก ของที่มันอยู่แดนไกลมากเกินไป
ครับผม
เดือนนี้นะคะชาวราศีเมถุนเขาก็จะเริ่มแบบว่าหันให้ความสำคัญกับสิ่งรอบข้างมากขึ้นถ้าเป็นในเรื่องของการงานนะคะเดือนนี้คุณก็จะมีโอกาสได้พัฒนาได้ต่อยอดได้เรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆอะไรที่คุณคิดว่าคุณขาดตกบกพร่องเดือนนี้คุณจะได้เรียนรู้และพัฒนาตนเองแล้วที่สำคัญนะคะคุณจะมีโอกาสได้รับคำชมเชยจากหัวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่นะคะถ้าใครที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะเดือนนี้ก็มีโอกาสที่จะได้ขยับขยายเพิ่มในเรื่องของจำนวนพนักงานเพิ่มมากขึ้นมีการคัดเลือกพนักงานมีการเขาเรียกว่ามีการ อาจจะมีการมอบในเรื่องของของรางวัลหรือการมอบสิ่งดีๆให้กับคนที่ทำงานหรือทำผลประโยชน์ได้ดีด้วยมีกิจกรรมที่ทำมีความสุขในเรื่องของที่ทำงานเกิดขึ้นถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนะคะเดือนนี้คุณจะทุ่มเทเกี่ยวพันกับในเรื่องของการซื้อของเข้าบ้านนะคะการทำกิจกรรมกับคนในครอบครัวนะคะอาจจะใช้จ่ายเงินเกี่ยวพันกับเรื่องของการแจกจ่ายเด็กหรือการทำบุญเกี่ยวกับมูลนิธิเด็กต่างๆอันนี้ก็จะเป็นการเสริมดวงในทิศทางที่ดีในเรื่องของการเงินนะคะและที่สำคัญเดือนนี้คุณอาจจะมุ่งเน้นในเรื่องของกิจกรรมเกี่ยวกับลูกก็ได้ค่ะอาจจะส่งเสียในเรื่องของการเงินหรือการส่งลูกให้ไปเรียนพิเศษต้องเสียเงินเกี่ยวกับการส่งเสียให้ลูกเพื่อเป็นการพัฒนาเกี่ยวกับลูกก็เป็นได้
อืม อืม
ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะคุณจะมีเสน่ห์กับคนอายุน้อยกว่าแน่นอนสำหรับชาวราศีเมถุน
อืม อืม
นะคะเดือนนี้คุณจะหันกลับมารักตนเองค่ะอาจจะกลับมาพัฒนาตนเองให้ตนเองดูเด็กลงนะคะหรืออาจจะอยู่กับความรักที่ทำให้คุณรู้สึกแบบอยากจะแต่งตัวให้ดูน่ารักนะคะอยากจะพัฒนาตนเองอยากดูแลสุขภาพอยากจะหันกลับมาดูแลสุขภาพร่างกายต่างๆรู้สึกว่าเดือนนี้คุณจะคัดเลือกการทานอาหารได้อย่างดีเยี่ยมเพื่อเป็นการดูแลสุขภาพตนเองให้ดูดีต่อไปนั่นเองสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ
อืม อืม
โอเค
อ่าครับผมครับอ่ะ
จบลงไป
ก็จบกันไปกับ6ราศี
สกราศีแล้วนะคะอาจารย์โอม
นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกับเราอีก6ราศีนะครับวันนี้ผมอาจารย์โอมศรีคเนศ
ค่ะกับดิฉันอาจารย์ณิชานันท์ ฉัตรภิรมย์พร
ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ